สาวทำงานบาร์แย่งฝรั่งกันตุ๊บตับนี่ผัวตูเคยเอาตูไปมึงจะมาแย่งตูได้ไงทั้งที่ฝรั่งเลือกเรายายจ๋าเอ้ยค่อยก็เป็นน้องใหม่น่าอายมากร้องไห้แต่ฝรั่งก็กอดเอาเราแล้วพี่เจ้าของบาร์จี้สั่งเลยบอกว่ามึงหยุด เพราะว่าไม่มีใครจะเลือกผัวใครฝรั่งเลือกใครจ่ายเงิน ค่าบาร์ให้คนไหนไปนะเขามีสิทธิ์เลือก โอ้ย ยังว่าอยู่ก็ได้ออกไปอย่างร้องไห้แต่ก็บอกเจ๊เจ้าของบาร์ว่าหนูไม่ไปได้ไหมหนูไม่อยากทะเลาะกับพี่เขาเพราะพี่เขาโจอยู่เนาะขาใหญ่ขาใหญ่นะเขาบอกไม่เกี่ยวเธอมาตรงนี้ทำงานฉันพูดกับทุกคนนะสำหรับแม่นะเขาเรียกแม่เนาะ ที่เจ้าของบาร์ ฉันพูดกับทุกคนว่า อย่าไปรักแขก พอรักแขกแล้วเราจะเจ็บ ถ้าเขาไม่รักเราแล้วเลือกจูงคนอื่นออกไปต่อหน้าเราก็ต้องยอมรับได้อย่ามาทำงี่เง่าตรงนี้นะคะเขาก็จัดการเจ้านั้นก็เมาหน่อยก็คือโวยวาย โอ้ยปวดหัวใจนะพอดีแขกเอาไปเฉยยายจ๋าเอ้ยเขาเอาไปทั้งอาทิตย์เลยพอดีได้เงียบนะฮะจนเขากลับได้เงินอยู่ดู ไม่รู้เป็นอะไรนะเขาเอาพี่เข้าไป3 วันแล้วกลับมาส่งเจ้าพี่เขาก็รอหวังที่จะฝรั่งมารับแล้วจะเอาไปต่อแต่ฝรั่งเปลี่ยนใจไม่เอาเขาไม่เอาพี่เขาแต่กลับเอาเราไป เหมือนกับการแย่งกันนะแม่มามาซังเพื่อนก็บอกว่าไม่มีใครแย่งใครเพราะฝรั่งเป็นแขกที่เลือกนี่ก็ยังไม่ใช่ผัวเธอไปอยู่กับเขาก็เรียกว่าเขาเป็นผัวไม่ได้ นะเขาเป็นคนเลือกเขาเป็นคนจ่ายเงินนะฮะโอ้ยปวดหัวใจ อันนี้นี่ก็เป็นเรื่องนึงที่น่ากลัวเด้อยายจ๋าเคยเห็นสมัยก่อนหยุมหัวกันว่านี่ผู้ชายตูผู้ชายตูนี่ก็ได้ <laughs> เอ้าสู้ๆเด้อสาว สู้ๆนะขอให้เจอ ผัวตัวจริงไวๆเนาะแต่คนนี้ชอบถ้าอยู่กันนานเผื่อเขาติดต่อยังไงนะคะก็มาดูกัน อยู่ตรงนั้นต้องเก่งต้องแกร่งนะต้องต้านต้องสู้เนาะ จะมาอ่อนน้อมนิ่มจนเกินไปก็ไม่ได้เพราะเราอยู่ในสังคม จุดที่แข่งความสวยแข่งกันหาผัวแข่งกันหาเงินยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจนะสาวนะขอให้ได้ผัว เป็นตัวตนออกมาจากจุดตรงนั้นไวๆกันทุกคนเข้าใจความรู้สึกเพื่อที่จะไปเริ่มต้นนะคะหาผัวฝรั่งเนาะ แต่บางคนก็อยู่ยาวเห็นป่ะบางคนโชคดีไปได้เดือน2 เดือนเขาก็ได้ผัวออกมาเป็นตัวตนนะคะมันก็อยู่ที่จังหวะของชีวิตบุญวาสนา บางคนเขาอยู่ 2-3 ปีไม่อยากที่จะแต่งงานเป็นตัวตนเพราะว่าฝรั่งเขามา เขาจีบก็ได้เงินได้เที่ยวนะคะทีนี้มีคนนี้ส่งยังไม่มีคนเอ่ยแต่งงานคนนี้ก็ส่งเล็กส่งน้อย 5,000 6,000 รวมหลายทางก็สนุกเพลิดเพลินเลยนะบางคนบางเคสนะคะแต่บางคน พอเจอปั๊บก็ได้สามีปั๊บมาอยู่ต่างแดนปั๊บเนาะมันก็วัดอยู่ที่บุญวาสนาคู่ของเรามาเจอกันไม่คู่กันแล้วไม่แค้วแต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ต้องสู้กันไป นะอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันเลยสาวๆเอ้ย เอาจริงๆอย่างมาม่าสั่งพูดนั่นแหละ นะคะถ้ามันเป็นของเรา ของเราถ้ามันเป็นของเราก็คือเป็นของเราแต่ใช้ภาคบังคับนะมันก็ไม่ได้เนาะเพราะสุดท้ายแล้วฝรั่งเป็นคนเลือกอย่าลืมเข้าไปเที่ยวเขาหวังมีความสุขยิ่งเห็นสภาพ นางเสือดาวต่อหน้าต่อตาอย่างนั้นนะยิ่งทำให้เขาถอยหลังจากนะไอ้คนร้องไห้น้ำตาไหลเป็นตาหน้าสงสารไว้เป็นนางเอกโดยไม่ได้ตั้งใจไม่รู้ตัว <laughs> เพราะบทบาทที่เธออีกคนนึงฟาดเหวี่ยงเข้ามาให้กับอีกคนหนึ่งให้ฝรั่งสงสารอันเนี้ยนี่ละบุเพอารวาสนะสาดแซงกันก่อนถึงจะได้เป็นตัวตนเนาะ <laughs> โอ้ยเห็นแล้วก็น่ากลัวยายจ๋าเคยเห็นที่เขาทะเลาะกัน ด่ากัน ว่าเป็นผู้ชายของตูน่ะบอกเลยขนลุกเลยนะสำหรับเป็นผู้หญิงอย่างเราเนาะ เอาตรงๆไม่ว่าผัวเมียเหมือนกันในมุมมองว่าผู้หญิงจะมาทะเลาะเพราะผู้ชายของเราไปเกย์เนี่ยนะยายจ๋าไม่เห็นด้วยอันนี้ยายจ๋าพูดเสมอกับไลฟ์สดนะในเรื่องสาวๆเนี่ย ในเมื่อเราเป็นเมียฝรั่งแล้วเราปล่อยให้สามีไปนั่งบาร์คนเดียวเขาทำมาหากินคำพูดนี้ยายจ๋าได้ยินชัดเจนจากหูเลยนะเขาเอาผัวไม่ได้เอาเมียขอให้เขาได้เงินเนาะ500 1,000เขาไปทำงานนะคะขอให้เขาได้เงิน500 1,000เขาไม่สนเขาไม่แคร์ว่าผัวใคร ขอให้ได้เงินนะเพราะภาระบางคนภาระปัญหาของเขาต้องใช้ คำนี้ได้ยินกับหูเลยเพราะนี่คือเขาทำงานแต่ถ้าเราปล่อยผัวให้ไปคนเดียวนะ ไปกินแล้วแซบติดใจลืมเมียนี่สิคือปัญหาใหญ่ ควบคุมไม่ได้อะนะเพราะฉะนั้น การที่เราจะเป็นเมียตัวตนแต่ไปฟาดเหวี่ยงผู้หญิงทั้งที่ผัวเราเดินไปหาเขาเนี่ยเขาเรียกวัวนะหายแล้วมาล้อมคอก ผัวเราปล่อยเดินไปหาเขาเขานั่งอยู่ในบาร์เป็นที่เป็นทางนะคะ แล้วเราไปเหวี่ยงเขานะไม่ได้เราต้องควบคุมผัวเราจะเอาไง นะ เราจะต้องเด็ดขาดในตรงนี้ ถ้าเขาถอยหลังมาอยู่กับเราก็ถือว่าโอเคคำว่าผัวเมียนะแต่ผู้หญิงไม่ว่าอยู่ในสถานะเมียไปตีสาวบาร์หรือว่าสาวบาร์แย่งผู้ชายกันเอง อย่าให้คุณค่าผู้ชายคนนั้นมาก จนลืมค่าของผู้หญิงเรา นะ ด้วยกันนะต่างคนต่างมาหาคู่ และผู้ชายมันเลือกเราถ้าผู้ชายเลือกคนคนนั้นไปแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ ในการทำงาน ยายจ๋ามองแบบนั้นถึงเขาจะไปอยู่กับเธอมาเป็นเดือนถ้าวันเนี้ยเขายังไม่ได้บอกเธอแต่งงานวันเนี้ยเขาเดินเข้ามาแล้วเขาจูงแขนคนอื่นไปคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปวีดวีนเขาได้เลยเพราะคุณไม่ใช่เมียไม่มีสิทธิ์หึงในมุมฝรั่งฉันจ่ายเธอนะฉันมาเที่ยวฉันจ่ายเธอเธอทำงาน ฉันสนุกกับเธอประทับใจเธอฉันจ่ายเธอ5วันหลังจาก5วันฉันจะเอาคนอื่นมันก็มีสิทธิ์เป็นของเขาเพราะถ้าเราเจอผู้ชายที่ไม่รู้จักพอเขาก็จะไปเรื่อยๆหรือเขายังไม่เจอ เจ้าของที่แท้จริง นะเขายังไม่เจอคนที่เอาเขาอยู่ได้จริงๆอย่าลืมนะช้างเจอควานช้างถึงจะเจ้าชู้แค่ไหนนะพอไปหลงรักคนคนหนึ่งเนี่ยเขายอมได้ทุกอย่างนั่นคือนิสัยของผู้ชาย ฝรั่งเนี่ยไม่ว่าไทยหรือฝรั่งแหละแต่ถ้าเขายังมาจุ๊บจิ๊บกับเราหรือว่าเอาเราไปในคืน2คืน3คืนนะคะแล้วเขาเปลี่ยนเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา เรายังมีข้อดีหรือสิ่งที่ผูกมัดใจเขาให้อยู่กับเราไม่ได้ นะ บางคนชอบเปลี่ยนรสนิยมช่วงนี้ฉันมาทดลอง ฉันอาจจะไปเอาบาร์นู้นมาหาบาร์นี้แต่ถ้าไปเอาบาร์อื่นมันก็ยังโอเคปิดหูปิดตาเขาไม่ผ่านมาให้เราเห็นนะ นะเห็นหลายๆคนไปหิ้วสาวมาจากบาร์อื่นสมัยก่อนจะไปนั่งกับเพื่อนกับสามีเนาะ อ้าวเจ้านี้วิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปเลยเขาหิ้วผู้หญิงอยู่ข้างๆนะวิ่งออกไปเลยนี่แหละคือเห็นกับตา ฮัลโหลก็รู้กันเนาะความรู้สึกกันนะไม่มีแขกใช่ไหมล่ะก็วิ่งไปหาผู้เป็นผู้ชายที่เพิ่งเอาเราไปเมื่อคืนแต่เขาหิ้วผู้หญิงมาทำไงอะ เฮ้ยนี่มันผัวฉันนะเมื่อคืนเขาอยู่กับฉันมาเป็นอาทิตย์มันก็ไร้ประโยชน์ที่เราจะมาทะเลาะแล้วแย่งกันพอสุดท้ายการที่แย่งกันสุดท้ายหลุดทั้งสองคนเดะ วันนั้นน่ะ แต่วันนั้นน่ะเขาก็เอาคนใหม่ไป เขาบอกว่านี่คือชีวิตฉันฉันเป็นคนเลือกเงินของฉัน ฉันพอใจเอาใครไปก็ได้ น่าอายนะทุกคนพินิจพิจารณาไม่ว่าเราทำงานในณสถานะไหนอย่าลืมว่าเกียรติของเรานะฮะถ้าเขาไม่เลือกเราเราก็ปล่อยเข้าไป แม้กระทั่งผัวเมียที่จดทะเบียนสมรสกันแท้ๆเนี่ยเวลามันไปติดแซบแล้วเห็นป่ะมันห่วงไหมคำว่าทะเบียนสมรสนะฮะ ไปหน้าไม่หันหลัง อย่าได้ชิมนะของใหม่อ่ะมันเป็นเรื่องปกติ เลยแหละสำหรับผู้ชายที่มากๆ คนที่เจอมาอีกเยอะแยะสำหรับยายจ๋าไปไหนเนี่ยเราจะไปด้วยกัน เราจะดูแลกันเนาะที่ผ่านมาการันตีได้ว่าเรายังดูแลและมีความสุขด้วยกันได้วันข้างหน้าก็ยังไม่มีใครรู้ยายจ๋าก็ไม่เคยการันตีนะ ว่าเราจะผูกมัดเขาอยู่ได้กับเราตลอดไปเพราะชีวิตนะเป็นของเขาและชีวิตก็เป็นของเราให้ยึดมั่นยืนรักของตัวเองให้ได้ไม่ว่าอยู่ในสถานะไหนเราก็จะมีเกียรติในแบบของตัวเองนะสาวเอ้ยยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจเด้อจ้า